นะวันนี้แม่ไม่ลองเออต่อ
ในพระอุปถัมภ์ได้เข้าถวาย
แต่ต้องแอบกัน โอ้เล่นดีกว่า
ราชาด้วย
ต่อต่อต่อ
ผู้แทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเป็นประธานในการบำเพ็ญพระกุศลถวายต้นเทียนพรรษาประจำปี
โอ้นายนายนาย งำงำงำ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
งำ
เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศโปรดให้คุณหญิงขวัญตาเทวกุลณอยุธยาเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังวัดอาวุธวิจักสิตารามเขตบางพลัดในการบำเพ็ญพระกุศลถวายต้นเทียนพรรษาแด่วัดต่างๆในเขตบางพลัดและเขตต่างๆในกรุงเทพมหานครรวมทั้งต่างจังหวัดจำนวน
เจ็ดสิบเก้า งำ เป็นที่งำ งำ
ยี่สิบเก้า วัดเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแรม
งำ โอ้กินได้เยอะเลยงำนี่กินได้กินไป
ห้าค่ำเดือน เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง
กินได้ตั้งเยอะตั้งแยะ
โดยพระพุทธเจ้าทรงดำริตั้งใจสงฆ์และจาริกเผยแผ่พระพุทธศาสนาตามสถานที่ต่างๆ
งำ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  งำโอ้ยแตก ล่างแตก
อยู่ประจำวัดใดวัดหนึ่งเป็นเวลาสามเดือนเพื่อติดตามพระธรรมวินัย
ลายก็ลายก็ลายล่างก็ลาย รวมกันสิฉันได้กินได้
ในปีนี้วันเข้าพรรษาตรงกับวันที่
อืม
สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
งำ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 ให้หมด
วัดอาวุธวิจักสิตารามเป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ฝั่งธนบุรีสร้างเมื่อสองร้อยสี่สิบเจ็ด
รวมซะ ทำไมไม่รวมกัน รวมสิ
ปีมาแล้ว
ปึ๊กได้แล้วนี่แน่
แต่เรียกว่าวัด
แง
พันเอกพระยาอาวุธ
งำเรียบร้อย
เจ้ากรมคลังแสงในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นผู้ให้ความอุปถัมภ์บูรณปฏิสังขรณ์
ซอมบี้ อืม คิดตัวนี้คิดนี้คิดนี้คิดนี้
สร้างอุโบสถขึ้นใหม่
เฮ้ยจะปั๊บจะปั๊บ
และได้พระราชทานนามวัดใหม่
ไอ้ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
จากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า
ต่อต่อต่อ ที่ฉันนำ
วัดอาวุธวิจักสิตารามมีความหมายว่าอารามที่พระยาอาวุธ
มาตายมาตายนั่น นั่นนั่นนี่ อู้ตัวนี้ตัวนี้เหรอ
นะ
อ๋อตัวนี้ตัวที่ใหญ่นี่
ปัจจุบันมีพระภิกษุจำพรรษา ห้าสิบเจ็ดรูป
นี่
สามเณร ห้าสิบ รูป
อยู่นิ่งงำ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะอีกสักครู่กลับไปพบกับ
อุ้ยโดด ตายจนได้
ส่วนช่วงนี้ดิฉัน
อะไร
สิริลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ต้องให้ตัวข้างหน้ามันน้อยๆจะกินได้ ก็จะนำบังหน้าไป มารวมตัวกันก่อน จะได้โหสามสิบสามใครจะกินก่อนไว้ละ ต้องมีตัวกลาง ต้องรีบกินให้ได้เยอะๆเพื่อไปกินตัวที่มันนำเราอยู่เราจะได้ทำมันเพราะมันจะโอ้มีแต่คนแก่ อืมต่อต่อต่อไม่ตัวนี่มันตัวระดับนั้นเลยเลย สี่สิบหก คิวคิดอยู่คิดอยู่ พี่ทำไร ผมไม่ใช่อาหารพี่ พี่กินผม อย่ากินผม จะกินพี่ใส่ ไอต่อโอนั้นกินได้แล้วเอมเบอร์อะไรกินได้แล้ว ไปไปไป เอมเบอร์เอมเบอร์เอมเบอร์ อุ๊ มาดักหน้า รอโหลดต่อเลยพี่ ทำไมช้าจัง มาแล้วมาแล้ว อะไร วะ ต่อต่อต่อโอเคเนี่ยมาแล้วตอนนี้คนกาก อืม โอมเบอร์ งำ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  งำ งำงำ งำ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  งำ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 ไอ้สีแดงเมื่อกี้แน่เลยนี่ไงนี่ไงเชือกแล้วไง มาสิมาสิป่าขนุนนะฉันคือป่าขนุน เฮ้ยอะไรป่าขนุนงำมันลอยนายอยู่ที่หนึ่งใครซ่า นี่ผมจะซ่าครับงำ จะซ่าจริงเนาะ เฮ้ยภาคหมัวเล่นมัวหมัววูตัวอะไรพี่ทำไมตัวใหญ่จัง ทำไมตัวใหญ่จัง โฆษณานี่มันก็บางบางบาง จะบางทำไม ทำบางแล้วได้อะไร บางแล้วได้คนแพ้ใช่ไหม อ๋อไอ้นี่กินไอ้นี่กิน จะกินใช่ไหมงาม จะกินจะกินใครจะกินใคร บอกผมด้วย บอกผมก่อนนะ ที่หนึ่งอีกแล้วตีสต็อกโอ้โหไอ้นี่นี่มัน มาที่สองมาที่สองที่สองก็ที่สองเถอะกิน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 อย่างเดียวกินกิน ลีโร่ลีโร่ลีโร่อะไรลีโร่อะไรไม่สนไม่สนไม่สน ไม่สนโอ้ไอ้นี่ไอ้นี่น่าอร่อยกว่าเยอะ น่าอร่อยกว่าเยอะ โอ้ โง่โง่ มากินให้กินแบบง่ายๆไปเลย โอ้โหเห็นตัวใหญ่อย่างนี้ ไม่กลัวดิ ตัวอะไรตัวอะไรเฮลแบบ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  โอ้ตัวนี้โอ้คิดว่ากินเหรอคิดว่าจะกินใช่เหรอไหนแม่ไหนแม่ไหนแม่ก็เถอะไหนแม่มาเถอะ เฮ้ยตัวอืมตอนนี้กำลังล่างแตกอยู่ ก็ไปจั่วตอนนี้แหละ ก็ไปจั่วตอนนี้เลย กินตอนนี้แหละ ไม่งี้มันรวมร่างได้
อ่า
ดู
หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
อืมเข้ามาเร็ว
เดี๋ยวใจเดี๋ยวใจให้แพ้ก่อน อืมกินเลย
นี่ว่าฟังเพลงเดี๋ยวไปเล่นนู้นแล้ว
งั้ม ก่อนนี้แหละเป็นเสร็จแล้ว
มัน มันติดนี่นี่ใจ
ฮะ
มันติดใจ
ไม่อ่ะเรือติด
เล่นติดใจ
ไม่
ไม่รู้ ผมไม่ได้เล่นนึง มันมันติดนี่ เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ยอมรับพึด เอามาเรียกยาที่ไปนอนนะ
อืมเดี๋ยวใจเดี๋ยวใจครับ
ยาที่ เอามาเร็วก็ตาม